วันนี้นะคะแม่หมอจะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวปราสาทเมืองต่ำนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากปราสาทเขาพนมรุ้งประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ ก่อนที่แม่หมอจะมานะคะแม่หมอก็ได้เปิดไพ่พรหมยานถามนะคะ ท่านบอกว่านะคะ ปราสาทแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับพระศิวะค่ะ เกี่ยวข้องอย่างไรเรามาฟังกันเลยค่ะ ปราสาทเมืองต่ำนะคะ เป็นศาสนสถานที่สร้างตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดูค่ะ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นนะคะ เพื่อถวายพระศิวะค่ะ ภายในปราสาทนะคะก็จะมีสระน้ำล้อมรอบนะคะ 4 สระด้วยกันนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะทุกคน สระนี้ก็จะมีน้ำขังอยู่นะคะ แล้วก็บริเวณรอบสระนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะคะ และนี่ก็เป็นนะคะภาพสลักดอกบัว 8 กลีบนะคะ บริเวณกลางห้องในซุ้มประตูด้านทิศตะวันออก มีการสลักเป็นลายเส้นรูปดอกบัว 8 กลีบนะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงจุดกำเนิดในการตั้งจิตอธิษฐาน บูชาเทพเจ้าหรือหมายถึงการจำลองแผนผังของจักรวาลอันประกอบไปด้วยทิศสำคัญทั้ง 8 ทิศนั่นเองค่ะ นะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะสระน้ำนะคะ ซึ่งเรียกว่าสระน้ำระเบียงคด สระน้ำทั้ง 4 สระล้อมรอบระเบียงคดมีลักษณะนะคะ เป็นรูปตัว L นะคะ ก่อสร้างด้วยศิลาแลงเป็นขั้นบันไดลงไปถึงก้นสระเลยล่ะค่ะ ขอบสระด้านบนแกะสลักด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาค ที่มุมสระนะคะ ยังแกะสลักเป็นนาค 5 เศียรเลยค่ะทุกคน สระน้ำทั้ง 4 สระนี้นะคะ ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นพญานาค 5 เศียรนะคะ อยู่ที่นะคะมุมสระเลยนะคะ ลำตัวยาวมากเลยนะคะ ก็จะมีการปั้นลำตัวพญานาคนะคะทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ร่มรื่นมากนะคะ อายุน่าจะหลายร้อยปีเลยล่ะค่ะทุกคน แผ่กิ่งก้านสาขานะคะ ให้ร่มเงานะคะ แก่คนที่มาเที่ยวชมนะคะทุกคน เราก็จะนำพาเพื่อนๆนะคะ ชมรอบสระเลยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนนะ วันนี้พาทุกคนนะคะมาเที่ยวโบราณสถานนะคะ ที่เก่าแก่นะคะ สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 เลยนะคะ ปัจจุบันก็ยังไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นคนสร้างปราสาทเมืองต่ำนะคะทุกคนนะนี่ลำตัวพญานาคค่ะรอบสระจะมีสระทั้งหมด4สระนะคะเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ ซึ่งนะคะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาฮินดูนะคะ เพื่อบูชาเทพเจ้าต่างๆนะคะทุกคน นี่เลยค่ะพญานาค5เศียรเห็นไหมคะ นะงดงามเลยนะคะทุกคนดูขลังแล้วก็ดูมีมนต์ขลังมากเลยนะคะบางทีพวกเรานะคะอย่างแม่หมอเองอ่ะอาจจะเคยนะคะเคยเกิดเป็นลูกหลานหรือ ชนเผ่าที่นี่หรือชุมชนที่นี่ก็ได้ในอดีตการที่ผ่านมาเนาะทุกคนเนาะเราถึงได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะแม่หมอมาแม่หมอก็ได้นะคะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็มานั่งสมาธิที่นี่นะคะแล้วก็แผ่อุทิศบุญกุศลนะคะให้กับดวงจิตที่นี่ด้วยนะคะทุกคนนะเราก็ไม่รู้เนาะแล้วก็แม่หมอก็ได้มีการขอขมากรรมด้วยนะคะ ไม่ใช่มาเปล่าๆนะทุกคนมาแล้วต้องแบบว่าเราต้องได้ทำในสิ่งที่แบบว่า เพื่อเขาเรียกว่า ระลึกถึงนะคะผู้ที่ก่อสร้างปราสาทนะคะคือมีหินทั้งหมดนะคะทุกคนหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะมาก่อขึ้นเป็นรูปปราสาทเนาะไม่รู้ว่านะคะใช้แรงงานยังไงนะคะแล้วก็ใช้เครื่องจักรยังไงนะคะยกหินขึ้นไปไว้ข้างบนได้คือทึ่งมากๆเลยล่ะค่ะถือว่าเป็นศาสนสถานที่เก่าแก่นะคะทุกคนเรียนเชิญทุกคนนะคะถ้าใครยังไม่เคยเที่ยวนะ มาเที่ยวปราสาท เมืองต่ำนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมแล้วก็ติดตามคลิปของแม่หมอนะคะแม่หมอก็จะนำนะคะสิ่งดีๆ